สวัสดีน้องชายนะวันนี้เดี๋ยวจะเฮียจะมาสอนเทคนิคคร่าวๆนะครับในการดูสีหัวเทียนนะทีนี้ในการดูสีหัวเทียนเนี่ยนะครับนะก็ของรถของคาบูเรเตอร์นะครับนะคันนี้เป็น ห้าสิบหก ไม่ชักนะครับนะฮะชักเดิมนะครับเป็นคาบูเดิมที่ modify นะครับที่เฮีย modify เองนะครับวันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาสอนเทคนิคคร่าวๆในการดูสีหัวเทียนแล้วกันนะฮะในการดูสีหัวเทียนเนี่ยมันก็มีหลายสำนักนะครับหรือมีหลายแนวทางวิธีการไล่แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันนะฮะวันนี้ก็จะเป็นสไตล์ bee racing สไตล์ของเฮียนะครับเฮียก็จะบอกคร่าวๆแล้วกันในการดูสีหัวเทียนนะนะครับในการสีหัวเทียนดูในการดูสีหัวเทียนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูตรงกลางนะครับ ก็อาจจะเป็นสีสนิมนะครับแต่เป็นสีสนิมไม่เยอะนะครับในการดูสีหัวเทียนเนี่ยถ้าสีหัวเทียนที่สม่ำเสมอนะครับที่สวยนะครับ นะเราไปขี่รอบอยู่ประมาณสักร้อยยี่ร้อยกว่าหรือเราขี่กระแทกกระแทกกระแทกบ่อยๆเนี่ยเร่ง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 มันบ่อยๆเร่งให้เต็มที่นะแล้วเราก็จอดดูนะครับสีหัวเทียนถ้าแบบนี้นะครับนะอาจจะบางไปนิดนึงมันเป็นสีสนิมแต่เป็นสีสนิมนิดเดียวนะครับอย่างนี้เราจะทำยังไงเฮ้ยเราอยากจะเพิ่มสักนิดนึงอ่ะเราไปกลื้อขบูนมหนูเพิ่ม ให้มันเป็นสักสามเบอร์ห้าเบอร์ก็ได้ลองดูนะครับเพิ่มให้มันหนาขึ้นอีกนิดนึงหรือเราจะไปเหลาเข็มช่วยนะครับเราเหลาเข็มตอนไหนเราเหลาเข็มอยู่ประมาณกลางคันเร่งก็ได้ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราขี่ครึ่งคันเร่งเนี่ยขี่โอเคเลยแต่พอเราจะกระแทกคันเร่งในการต่อเกียร์ในการสับเกียร์เนี่ยมันจะสะอึกนิดนึงนะครับมันจะวอดนะครับมาแล้วมันคันเร่งไม่ต่อเนื่องเราก็ฝนจากตรงนี้ตรงนิ้วเฮียลงมานะครับฝนทีละนิดพอนะน้องชายนะครับมันมีผลเป็นอย่างมากนะครับฝนทีละนิดพอฝนตรงนี้ลงไปนะครับถ้าสมมุติว่าอัตราครึ่งคันเร่งท้ายไม่ได้นะครับมันจะถือว่าแล้วมีอะไรอีกอ่ะเราปิดอากาศช่วยก็ได้ ปิดอากาศช่วยนะครับน้ำมันก็จะหนาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะน้องชายตรงนี้มันเป็นจุดละเอียดนะครับมันช่วยเติมแต่งได้นะน้องชายส่วน การวางเบอร์นมหนูนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ อัตราส่วนต่างๆในตัวเลขในเบ้าฝาที่เราจะบีบอัดใช้น้ำมันอะไรนะครับเก้าหนึ่งเก้าห้า ยี่สิบ อี แปดห้า นะครับในการไล่ อี ยี่สิบ ใน อี แปดห้า เฮียบอกไว้ว่ามันจะยากนะครับเพราะว่ามันต้องใช้แรงบีบแรงกำลังอัดสูงนะครับถ้าแนะนำอยากให้ขี่ดีขี่ smooth นะครับอยากจะแนะนำให้ น้องๆอ่ะไปไล่เก้าหนึ่งเก้าห้า ไล่แก๊สก่อนมันจะง่ายกว่านะครับถ้า ซีซีเบ้าฝาไม่ได้นะครับ ในการบีบอัดไม่ได้นะครับมันก็เราก็ไปเติม อี ยี่สิบ อี แปดห้า ไม่ได้นะน้องชายนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเฮียให้ไปละกันคร่าวๆนะก็แล้วแต่คนแล้วกันนะครับถ้าใคร อี ยี่สิบ อ่ะ ให้กำลังอัดอ่ะอ๋ออยู่ประมาณ สิบสองจุดแปด สิบสามจุดศูนย์ สิบสามจุดห้า อย่างนี้แล้วกันอะไรประมาณนี้เนี่ยเนาะหรือ สิบสองจุดห้า สิบสองจุดแปด นะครับถ้า อี แปดห้า ก็จะให้ สิบสาม หรืออาจจะเป็น สิบสามจุดห้า สิบสามจุดแปด อะไรประมาณนี้เราก็บีบฝาเข้าไปนะครับแต่ทีนี้เราต้องเข้าใจด้วยว่าฝายิ่งบีบความร้อนยิ่งสูงนะครับพอความร้อนยิ่งสูงเราต้องคายให้ทันนะครับเราต้องเพิ่มน้ำมันให้มันได้นะครับอย่างเป็นพวก อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า น้ำมันก็ต้องเพิ่มไปอีกเยอะสมมุติว่าคร่าวๆนะครับเราใส่ตรงเนี้ยอ่ะสมมุตินะที่ต่างเป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ถ้าน้องชายไป อี ยี่สิบ นะครับอาจจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าหรือคร่าวๆน้องชาย อาจจะเป็น อี แปดห้า อาจจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับค่าน้ำมัน มันก็ต้องไปเพิ่มขึ้นเพราะว่าตรงนั้นเป็นค่าเอทานอลมันเยอะนะครับน้ำมันมันน้อยค่าแอลกอฮอล์มันเยอะเราก็เลยต้องเพิ่มเบอร์ไปเยอะนะน้องชายเข้าใจนะครับไม่งงนะส่วนตรงนี้ล่ะตรงเนี้ย เฮียเนี่ยเฮียก็จะไต่จากน้ำมันบางไปหาหนาจะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งสมัยก่อนนู้นนะเฮียจะไล่จากหนาไปหาบางเฮ้ยแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากนะครับมันยากเฮียจะเลยไล่บางไปหาหนาเฮียรู้สึกว่ามันง่ายกว่าแต่ทีเนี้ยไล่บางไปหาหนามันมีความเสี่ยงไหมมันก็มีความเสี่ยงความเสี่ยงลูกเบรกความเสี่ยงลูกติดความเสี่ยงลูกทะลุแต่เราก็ขี่ให้มันพอดีกับงบ กับประมาณที่เรากะไว้แล้วกันนะครับไม่ใช่ไปตะบี้ตะบันบิดนะฮะนะมันก็เป็นแบบนี้แต่เฮียไล่จากบางขึ้นไปค่อยๆแทงขึ้นไปนะครับผมนะตรงเนี้ยเฮียอาจจะเหลาเข็มช่วยนะครับแต่ตรงเนี้ยมันขี่ดีไหมขี่ดีนะในการเบิ้ลน่ะเบิ้ลดีเลยรถทุกคันน่ะเบิ้ลดีแต่พอเอาออกไปขี่ นะครับมันจะมีอาจสะอึกอ้วกหรือการสับเกียร์ไม่ต่อเนื่องนะครับน้องชายน้องชายก็ต้องดูให้ดีนะส่วนตรงนี้เฮียอาจจะเหลาเผลอเหลาเข็มช่วยอีกนิดนึงนะครับตรงครึ่งคันเร่งนะครับตรงนี้นะลองก่อนนะครับยังไม่อยากแทงนมหนูเพราะว่านมหนูเดิมเนี่ยเรามันหานมหนูเบอร์เปลี่ยนยากนะครับเราก็จะต้องค่อยๆแทงแต่ถ้าแทงพลาดไปเนี่ยมันก็จะอาจใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ขี้เกียจรื้อเข้ารื้อออกด้วยเดี๋ยวเฮียจะลองฝนเข็มก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นลูกเร่งที่ตัดแล้วนะครับตัดแล้วยกนะเราก็จะ ฝนประมาณขนาดนี้ครึ่งคันเร่งแล้วลงไปเพิ่มความหนาอีกนิดนึงตอนช่วงท้ายนะครับแต่ถ้าเราไปเพิ่มนมหนูเลยทีเนี้ยมันก็จะมาหมด เข้าใจปะมันก็จะมาหมดน้ำมันมันก็จะมาเยอะหมดแต่ถ้าเราเหลาเข็มตรงนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนมหนูเหลาเข็มตรงนี้น้ำมันมันก็จะมาตรงช่วงตรงนี้ที่เรายกนะน้องชายเข้าใจนะครับไม่งงนะก็พยายามง่ายๆก็ได้ให้มันเป็นสีสนิมอ่ะมันถึงจะสวยนะครับถ้าเป็นรถคาบูเนาะแต่ถ้าเป็นรถเดิมๆสมัยนี้หัวฉีดอะแกะมากับขาวโพลนเหมือนกันนะน้องชายนะมันยังไม่ทะลุมันยังไม่ติดเลยนะลองไล่ดูแล้วกันจากบางไปหาหนานะครับยังแต่ก่อนนู่นเฮียก็เคยแนะนำอยู่ว่าให้หนามาหาบางนะครับแต่ทีนี้น้องชายก็ลองดูกันลองกลับกันลองหาวิธีใหม่ๆดูนะครับมันก็ ไม่เสียหายนะน้องชายนะลองดูแล้วกันนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับยืดยาวเดี๋ยวจะมันน่าเบื่อนะโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ